4 คำ ถ้าไม่อยากให้เวลามาฆ่าคุณ คุณก็ต้องให้ค่ากับเวลา T เนี่ยมาจากคำว่า transform นะครับ แปลว่าเปลี่ยนแปลงตัวเอง I มาจากคำว่า interest ที่แปลว่าเพ่งความสนใจไปที่เป้าหมาย แล้วก็ความฝันของคุณ passion ของคุณ แล้วก็ตัว M ก็คือ motivation ซึ่ง motivation เนี่ยมันมีอยู่ 2 อย่างก็คือ internal motivation กับ external motivation ใช่ไหมครับ แต่ว่าการที่เราได้รับ external motivation เนี่ย การได้รับแรงบันดาลใจหรือกำลังใจจากภายนอกเป็นสิ่งที่ดีครับ แต่สิ่งที่จะดีกว่าก็คือว่าเราสร้าง internal motivation สร้างแรงบันดาลใจกำลังใจให้กับตัวเราเองได้ เพราะตัวเราอยู่ตลอดกับตัวเรา 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ E ก็คือ Excite ก็คือมีความตื่นเต้น มีไฟ มีฝันคิดบวกอยู่ตลอดเวลา นี่คือตัวย่อที่มาจากคำว่า time ที่แปลว่าเวลา TIME นะครับ ซึ่งเอาล่ะผมจะมาอธิบาย brief ให้ฟังคร่าวๆกันแล้วกันว่า transform เนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยคืออะไรนะครับ คือเราต้องดูก่อนว่า เราเพ่งความสนใจเป้าหมายเป็นความฝันของเราคืออะไรใช่ไหมครับ พอเราไม่รู้ว่าเป้าหมายของเราคืออะไร เราก็สามารถจะพร้อมที่จะปรับพัฒนาเปลี่ยนแปลง เพื่อที่จะจูนให้ไปถึงเป้าหมายตรงนั้นได้ เพื่อที่เราจะมาเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทำเป้าหมายของเราให้เป็นจริงได้ และในระหว่างทางที่เราเดินไปสู่เป้าหมายนั้น เราก็ต้องมี motivation ก็คือการให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็มีความตื่นเต้นมีไฟก็คือ excite ก็คือมีฝันมีไฟมีคิดบวก แล้วก็ตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา เพื่อที่เราจะได้กำลังใจไม่ตก และเราจะได้ move on ไปต่อได้นะครับ นี่ก็คือที่มานะครับ ผมยกตัวอย่างก็คือว่าถ้าเป็นเรื่องของการ interest ก็คือตั้งเป้าหมาย การมีเป้าหมายอย่างผมอย่างเงี้ยก็คือเป้าหมายผมคืออะไรก็คือเจตนาที่จะสร้างอาชีพ สร้างงานสร้างรายได้ แล้วก็มีสุขภาพที่ดี เพื่อทำให้ตัวเองมีสุขภาพดีช่วยตัวเองได้ด้วย ตัวเองรอดแล้วก็สามารถที่จะช่วยคนอื่นได้ด้วย เกื้อกูลคนอื่นได้ด้วย และในขณะเดียวกัน ผมก็สามารถนำสุขภาพดีนั้นเอามาเป็นปัจจัยในการเกื้อกูลเกื้อหนุนในการปฏิบัติธรรม นี่ก็คือเป็นเจตนารมณ์เป็นเป้าหมายของผม พอผมรู้เป้าหมายของผมแล้ว ผมก็จะเอาเป้าหมายตรงนี้แหละทำยังไงก็ได้ transform ตัวเอง มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา เพื่อที่เราจะได้กำหนดทิศทางไปสู่เป้าหมายได้ แต่ในระหว่างทางที่เราจะไปสู่เป้าหมายเนี่ย เราต้องมีกำลังใจคือ motivate ตัวเองบ้าง มี excite มีความตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา เพื่อที่เราจะได้กำลังใจไม่ตก เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราเพ่งไปที่ความสนใจไปที่เป้าหมาย ระหว่างทางมันจะมีสิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่มาฉุดรั้งเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าละสายตาไปจากเป้าหมาย เพ่งไปที่ความสนใจที่เป้าหมายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องให้ความสนใจกับเป้าหมายแล้วก็เวลานะครับ นี่คือการ management หรือการบริหารเวลาอยู่ใน 4 คำนี้แหละ TIME นะครับ ก็คือ transform Motivation Interest แล้วก็ Excite นะครับ ก็ถือว่าเป็น คลิปสั้นๆนะครับก็ถ้าเกิดถ้าใครชอบคลิปเนื้อหาสั้นๆ หรือดีๆอะไรแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดใจกดเม้นต์กดแชร์ แล้วก็ กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันโอกาสหน้าครับ ผมALLAboutMeโชค สำหรับวันนี้สวัสดีครับ